สนับสนุนโดยสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง มีสองสูตร สูตรล้างหน้ากับสูตรถูตัว ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ส่งฮอดบ้าน
เออจำปี
อย่างพ่อ
เฮาว่าสิได้ไปประชุมสมุทรสาครเฮาคือสิบ่ได้ไปแล้วเนาะ
เออมติมันออกมาแล้ว โควิด สิบเก้า ระบาดรอบที่สองแล้ว
เออ
เขาล็อกดาวน์บ่แห้งแล้วจ้า
โอ้ยหามึงเอ้ย กูว่าจะไปกิน อาหารทะเลแซ่บๆเนี่ยว่ะ
ไปใส่มาใส่กันฮู้จักระวังเด้อ แห้งไปกับผู้ช่วยน่ะระวังเด้อเจ้านั่นไปคาราโอเกะดูๆนั่น
เอ้
ยายเอ็มฮู้ยายเอ็มด่าหัวเจ้าคัก
ว้าย เฮ้ย ปากเลยมัน
จำเปีย
ๆอย่างพ่อ
เห็นบ่เดี๋ยวนี้
เห็นอีหยัง
อืม
เอา
กูว่างไว้ดีนะ
อีหยังบาดทีนี้
จักแล้วเร็ว
ฮู้จักป้องกันเด้อเจ้าเด้อ
โอ้ย กูป้องกันอยู่ดอก กูกับผู้ใหญ่บ้านเนาะ
จ้า ยามไปการไปงานก็อย่าลืมล้างมือเอาเจลล้างมือมาล้างแล้วก็ปิดหน้ากากอนามัยไปพร้อม
พกตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อันหน้ากากพยาบาลน่ะบ่
แม่น
เนาะ
กันมูสูเห็นบ่เดี๋ยวนี้
เห็นอีหยังล่ะ
โอ้ผักกะมา โอ้ย
เอา
จำปี
อีหยังพ่อ
โอ้ย ซื้อมาให้พ้องกินในเดือนเบียร์สตาร์น่ะ
บ้านมันดวงน่ะบ่
เออ
เอา หนูก็ซื้อให้กินแล้วกินซุมื้อ
ซื้ออีก
ซื้ออีก
เออ
โอ้ย เอาจากสามสี่กล่องเนาะสัน
แมน เบิ่งสภาพแล้ว บ่ดีตาบ่ดีแล้ว
พ่ออันมันนี่ก่อนนะ
มันสูบ่เห็นได้ดีติเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว เจ้าหาอีหยังก็ว่า
หาผักกะมา
พาเข้ามา
เออ
เสียไล่น่ะบ่
เออ มื้อเช้าพ่อก็ใส่อยู่เด้
เจ้าหาอีหลีบ่พาเข้ามานี่ แคว เห็นพาเข้ามาตาบ่
อยู่ท้องหัวเจ้านี่เด้อพ่อใหญ่
เว้ย
โอ้ย บีไอสตาร์หนูก็ซื้อมาให้กินคู่มือ
จำปี
อีหยังล่ะพ่อผู้ใหญ่
เบียร์สตาร์ เขากินแล้วบำรุงสายตาให้ดวงตาสดใส
อือ
บ่แม่นตาเสือคือพ่อมึง
เฮ้ย แม่นครับตาซอยอีหลีถ้าเขามาอยู่ท้องหัวเจ้าของก็ยังหาบ่เห็น
เว้ย เฮ้ย มันตาเสือเขาเนาะเจ้าเนาะ พาเขามามัดซึ่งหวยของกลับมารู้เรื่องบัวเล่าโอ้ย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  เอิ้น เอางัวมาแล้วเลี้ยงเอิ้น
งัวหน่อยเดียวบ่
เออ
เดี๋ยวงัวไผนี่
ห่วยห่วยงัวผมครับ
เอาให้พ่อใหญ่เลี้ยงเนาะ
เออ
ไป
เอา ตามั่วเอาเห็นบ่เห็นบ่นี่เสียก โอ้ยแต่เสียกก็ยังบ่เห็นอยู่ เงียบเงียบเงียบไปนี่นี่ไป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 หาเรื่องงัว มามาตาเซ่อ โอ้ยตายตายตาย มันจะเบิดเบิดเป็นโลผมเนาะยาสิตาเนาะ